เพิ่นได้เรียนมาจากกรุงเทพ
งูตกใส่หลังรถเคน
อ๋อครับ
งู
บ่มีกกไม้บ่มีหยังเด้
ครับ
ขับรถ
งูตกใส่หลังรถเคน
เคน
ครับ
โอ้
ก็เลยได้ทะเบียนรถบ่ครับ
ก็เลยได้ทะเบียนรถ
ครับ
ค่ะ ตัวใดล่ะ
02หรือ20นี่แหละ
ทะเบียนรถน่ะ โอ
ตาเพิ่นบอกให้ฟังเป็นงวดที่แล้วเด้อครับเด้อ
้เขาหักถึกอยู่แม่นบ่ค่ะ บ่โอ้เขาเจ้าถึกอยู่แม่นบ่ค่ะ โอ้หูตกใส่รถ
เขาบ่เคยเล่นเลข
ฮะ
เด็กน้อย
ครับ
ลูกชาย
เขาบ่เคยเล่น เขาบ่มักเลข เจ้าเล่นบ่เจ้า
ก็
นิดหน่อย
เล่นดูนิดๆหน่อยๆอยู่
ครับพอได้ลุ้นเนาะครับเนาะ
พอฟังน้ำเขาเนาะค่ะเนาะ
วาง19วางหันก็ได้อยู่
เนี่ย
นานเพิ่นก็โชคดี
<laughs>
กลับมา
งวดนี้ได้มีแนวทางมาฝากแฟนคลับ แฟนซองอยู่บ่ตา
10 10แล้วก็ได้อยู่
<laughs> ครับโอ้ 10ก็ถือ
เอา 10 เอา10 ก็ถือบ่เจ้า
อ่ะสองงวด
มันออกในรถ
ครับ
เอา ค่ะ
ซื้อเด็กน้อยซื้อรถเก่ามาว่าสิมาแก้ใหม่
ครับ
อืม
ซื้อ6-7หมื่น
ค่ะ
พอดีเปลี่ยนป้ายเปลี่ยนทะเบียนแล้วรถ
อืม อืม
เป็นในแถวกรุงเทพเพิ่นบ่ได้โทรมาอีกบ่ครับ
ยังว่ามันรถ
ตัวนี้งวดนี้ได้ตัวใดงวดนี้เว้าให้ฟังเนี่ย คืออยู่ว่าตา
คิดว่า
เจ้ามีเลขมักอยู่บ่เจ้านั่น
สิมีเก้า ยกนี่ก็ได้
ตาคิดว่าสิมีเก่าบ่ เจ้ามักตัวใดงวดนี้
ว่ามันสิมาพร้อมกับตัวใดคิดว่าอยู่
แต่ว่าคิดว่าเก่ามาแน่นอน
ว่าคิดว่าสิซื้อ92คิดว่า
อ๋อ แน่ก็มีเก่าสองตัวแล้ว <laughs> นะคะเนาะ
ตามมา92นะครับเนาะ
คุณตามัก92นะคะท่านผู้ชมนะคะ คุณตาว่าเลขคือแล้วเลขเข่าเป่าแล้วว่าสั่นนะคะ แม่นบ่ตา เลขเข้าเป่าแล้วตาว่านะคะ คุณยายจุดได้696คุณยายว่าคุณยายบ่ซื้อคุณยายว่าคันผู้ใดอยากได้ก็
ซื้อเอา
ให้ซื้อเอา
ให้ลูกหลานซื้อเอาให้เจ้าภาพซื้อ
ค่ะ
มันก็ซื้อมาถือมันลุยไปลุยมาอยู่
เพราะว่าเจ้าภาพซื้อมันสิบ่เข้า
คืนนี้ฝันว่าเอาเกียนไปแก่เขาหน้าว่าน
เกียนก็เก้าอยู่เกียนนั่น
อ๋อฝันดีบ่ครับ
เออ
สองหลังเนาะ
เจ้าฝัน
มันว่าแกอันเกียนแก้เขา
ก็สิว่าสิมีสองเอา
อ๋อ
มื้อใด
ไปสองคนเอา
พันมาขึ้นเหรอ
ขี่ผู้ละหลังอยู่
ฝันเมื่อคืนนี่
เกียนสองหลังก็เก้า
แน่
92นะครับเนาะ
เออ
โอ้เขา
ตีง่ายอยู่นี่
เจ้าพ่อตาปานว่าเลขคือแสดงว่าตาปานฝัน ฝันค่ะท่านผู้ชมบ่ตา
ฮะ
ฝันบ่เจ้าฝันบ่
ฝันว่าไป
ฝันเมื่อคืนบ่
เขาว่านไปแก้เขา
ค่ะ
เลยไปสองคน
อ๋อ เมื่อคืนนี่นั่น
ไปหน้าว่าน คือสมัยแต่เก่าพุ่นจังซี่นะ
ครับอ๋อไปซอยกันแก้เข่า
สมัยตะกี้ ตะกี้ตะเก้าเห่าเขากะ
คือสมัยเฮาเอาเกียนไปแก้
ครับ
อันน่ะ
เขาแก้หยังไปหน้าว่านไปขายแต่
ซอยกันเนาะ ซอยกันเนาะ
ก็คือห้องก็เสียก็คือสมัยน้ำมันใส่
พอสิคิดว่า
ครับ
ค่ะ วันนี้เป็นความฝันของคุณตาคุณตาเลยคิดว่าจะได้ค่ะตีความฝันว่าจะได้
คิดว่ามันเกียนนี่มันก็เป็นเก้าอยู่แล้วจังซี่นะ
เห็น
ครับ
ค่ะ
ก็เก้าคนสองคนแล้ว92
อ๋อเกียน
อืม
คนสองคนก็ตี 92
คนสองคน เกิน เจ้าหลังกินหลังเดียวบ่
ค่ะ
เกียนไปจากหลังตา
เกียนมีจักหลังเกียนนั่น
เกียนก็สองหลังอยู่
นั่น
อ๋อเกียนกับสอ่ง
แน
992
ฮะ
เกียนก็สองหลังก็ไปสองคน
ยายบัวตี 992
เกินก็เก้าแล้ว
อยู่ปะนาวันนะ
ครับอืม
คนก็สองคนแล้ว
เขามาว่านไปแก้เขาวันเถอะไปคือสมัย
ค่ะ
992
เฮาใส่เกียนพุ่น
สมัยเฮาสายเกียนสมัยตะกี้ตะเก้าเนาะตาเนาะ นะคะ
ไปแก่อยู่ไกลบ่ตา
ไปแก้อยู่บ้านเฮือนเก่าผู้ใดบ้านอู่ผู้ใดบ่แม่นอยู่
เห็นเก่าน่ะ
อ๋ออยู่เฮือนเก่าเนาะครับเนาะ
พี่เด้
เฮือนเก่าอีก
นี่คือเก่า
ป้าดเฮือนเก่าบ้านเลขที่เท่าไหร่ตา
ก็อยู่เฮือนพุ่นได้บ่แม่นอยู่เฮือนนี่
ครับ
ฝันนะ
อืมค่ะ
อยู่บ้านอู่พุ่นเนาะครับเนาะ
อยู่บ้านอู่นะคะท่านผู้ชม
ว่าอยู่พุ่นไปกับหมู่อยู่บ้านพุ่น
ครับ
ไปแก้เขาก็ได้
ค่ะ ก็เป็นความฝันของคุณตานะคะ แบบ คุณตาว่ามันสิตรงกันกับเลขถูกนี่แหละเพิ่นว่าคือ
เพิ่นว่าโตเก่าจะมา
เพราะว่ามันมีเลขเก่าเพิ่นว่า
<laughs>
ตาเจ้าเคยฝันแม่นบ่
ก็เลยมักเลย
ฮะ
ฝันเคยแม่นบ่ถามเนี่ย
ยังว่าฝันเมื่อคืน
ปกติเคยฝันแม่นบ่เคยได้เป็นโชคลาภบ่
เอาวางยานี่เขาตีเอาความฝันคอยเขาได้อยู่วางเก้าหกวางยานี่ก็ได้
เอามา ผู้ใดตี
อีพรลูกยายสายนะ
เจ้าฝันว่าจังไดข้าเจ้าคือตีถือ
ยังว่ามื้อนี้เขาก็ถามอยู่ <laughs> บ่ทันได้ฝันหรอกบ่ทันบอกเขา
ค่ะ
ครับ
อ๋อค่ะ บ่ท่านได้ฝันบ่ท่านได้บอกปฏิบ่ท่านได้บอก
อ้าวมาถึง
อ๋อค่ะท่านผู้ชม
ก็วาง 19ก็ฝันเอาอยู่
ฮะ
ก็ถึกอยู่ 19ก็นะ
แน่ แต่ว่างวดนี้ตากับฟันน่ะฟันน่ะจะขึ้นน่ะตา ที่ฟันว่าไปแก้เขาไปเกียน
เมื่อคืนนี่ฝันเมื่อคืน
โอ้ฟันใหม่ๆอีก
ฝันใหม่ๆ
วันพระ
อ๋อครับ
ฝันคืนวันพระเนาะตาเนาะ ฝันคืนวันพระ
ฝันว่าได้แก้เขามาว่านไปแก้เขา
ครับ
บ่แม่นได้จ้างได้หยัง
ครับ ไปซอยกันแจเนาะครับเนาะ
ตาไปเบิ้งรถค่อยก็ดูหลายรถนั่นไหม ตา
ฮะ
ไปเบิ้งทะเบียนรถดูมีตัวทึกตาอยู่บนนั้นไปเบิ้งก็ดูหัน นั่นนะทะเบียนรถนั่นมันมีเลขเจ้ามักอยู่บ่ไปเบิ้งก็ดู ให้คุณตาไปเบิ้งไหมค่ะ <laughs> เราว่ามีเลขเก่า
มันมีหกกับ 96นะ
เดี๋ยวคิด
ฮะ
ว่ามักตัวนี้อยู่
เก้าก็หกเก้า
นั่น <laughs> ยายอยู่ไหนยาย
962
ยาย
962
เนาะ
คันสอง
ตรงกับเลขถูกอีก
เออ
คันสองโต
<laughs> ครับ
ตรงก็ถูกได้เห็นนี่
ว่าคิดว่า
ครับ
ไปที่ไหน
สิซื้ออยู่
เออตรงก็เลยถูกเนาะ
นั่นเจ้าคิดว่าสิซื้อตัวไหน
คิดว่าสิซื้อ92นี่ล่ะ
โอ้ยโอ้คุณยายกับจุดถูกมีเลขเก้าสองตัว
ครับ
แล้วหกก็มีสองเนาะ
เนาะยายเนาะ
ครับ
หกก็มี
เอา
ก็
เนาะยาย
แต่ว่าถึงที่ไปถ่ายอยู่ดอก
ตอนมันออก 10นะก็ จังซี่เด้
บ่
ตัวนี้ก็เป็นเก้ารถอยู่เฮือนนะ
อืมครับครับ
อืมค่ะ
ก็เลยมาซื้อสองตัวนี้ฮะนี่
ค่ะ
ตัวนี้เป็นเก้า ตอนมันออก10นะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะแสดงว่าตัวเลข
ถือว่าคนมีดวงเติบเด้อครับจะซื้อ10ถือ
ทะเบียนรถ
ต้อยเรื่อยต้อย
ทะเบียนรถแอดเจตัง
ครับ
เรื่อยอยู่ได้ข่อยก็ได้ว่า
ครับ
มันเอาบ่ได้ซื้อเทื่อละหลายจักเทื่อ
ครับ
แสดงว่าอันคุณตาเพิ่นสิมีเซนส์มีโชคอยู่พี่น้อง
อ๋อเพิ่นถูกไวอยู่ ตาว่าต่อยเรื่อยอยู่เพิ่นว่า <laughs> ถูกเรื่อย
ถึกเลยบ่ตา
ก็ถือ
อันผู้ตีความฝันนะตีแม่นเนาะ
ยังว่าไปเว้าไปเล่าให้เขาฟังเขาเตียววางยานี่ก็ได้ วาง 96
เจ้าบ่ทันได้เล่าเนาะฮานี่เนาะเจ้าไปเล่าให้ล่ะ
ก็เลยเมื่อเฮ็ดหัวหั่นนี่
ครับ
มื้อแลงมาถามเขาว่าได้อยู่10 บาทว่าซั่น
ครับอ๋
<laughs>
เขาตี
อเพิ่นก็ตีฟันแม่นเนาะยายเนาะ
เอาความฝันเจ้าได้อยู่10 บาทเขาว่า
อ๋อครับครับโอ้เพิ่นหมานอยู่เนาะครับเนาะ ก็ดีใจนำเด้อครับเด้อเพิ่นตีความฝัน
ดีใจยังนี่นะต้นกันนี่นะ
ถือ
งวดนี้ยังบ่ทันได้ตีฮะ
ต้นเงินนี่ ต้นเงินต้นคำนี่
โอ
อ๋อ้ยายปลูกต้นเงิน
จะนั่งกวักกวักกวัก
ต้น
บ่แล้วแต่กี้นั้นแต่ยายตายที่แรกนั่นยายเก่าเนาะ เด็กน้อยถูกเรื่อยได้ข่อยฝัน
ครับ
ค่ะ
ตีเองบ่ครับหรือผู้อื่นตีให้
บ่ทันเอาเมียจักเทื่อ
ครับ
อ๋อแต่ตอนเจ้าเป็นเบ้าบ่
ยายเก่ากับ บ่แต่กับยายเก่าเราตายนี่
โอ
จะให้กูตายหัน
อืม
้อ้าวเว้ากระดูตาเป็นจังไดเว้าสู่ฟังเนี่ย
ถือเรื่อยคนละ
ก็ถูกเรื่อยอยู่เด็กน้อยอยู่กรุงเทพก็จนโทรมาถามอยู่เรื่อยว่าหั่น
ครับ
ว่า
เป็นความฝันเจ้านี่บ่
ข่อยบ่ทันเอายายนี่
ค่ะ อันเกี่ยวกับความฝันบ่ส่วนมากเลขที่เจ้าใดนั่น
เออ เกี่ยว
ก็แสดงว่าเขาเสือความฝันเนาะตาฝันแม่น
ค่ะ
กับความฝันอยู่
อ๋อแสดงว่าคุณตานี่ก็ฝันแม่นอยู่ซั่นเนาะยายบัวเนาะ แล้วฝันแม่นอยู่บ่ยายบัว
ก็เธอ
ฟังแล้ว
ก็มี19มี75บ่ช่วงบ่ได้คูณเอา
ครับ
แต่ออก
อืม ค่ะ
ซื้ออยู่หากบ่ได้คูณหั่นนี่
บ่ได้กลับบ่ได้กลับ
ครับ
บ่ได้กลับบ่ได้คูณแต่ว่ามันออก 75หรือ57ตอนนั้นก็ได้
นะคะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้ถึงเรื่อยหัน
เลขนะมันถึก
บ่ออกมันสิออกตัวนี้ลาวว่าซื้อรถบ่คูณบ่หารดอกว่า
ถึงเรื่อยพูด ถึงเรื่อย
อ๋อ
วัน ต่
อ๋อ
อเลย
ยมันโอ้ถูกเรื่อยเลยบ่ยายว่ะ
สามงวดถึงเลยเรียนกันเลยกัน
เพิ่นน่ะเอ๊
ครับ
ถ้าออกเกตสองสองเกตเกตหาหาเกต
บ่ ค่ะ
ถึงเรื่อยอยู่
อ๋อ นะคะ โอ้เอาพี่น้องนะคะท่านผู้ชมนะคะผู้ใดที่เข้ามานะคะกะให้พิจารณาความฝันของคุณตานะคะ กะบ่แน่เด้องวดนี้พี่น้องคุณตาเพิ่นมัก92นะคะเป็นแนวทางไว้
อย่าว่าคิดว่าคันฝันแปลกๆแน่นี่น่ะคิดว่าสิซื้อตัวนี้อยู่
92บ่ตา
นะคะ
เออ
ตัวนี้ได้เพิ่นว่า
คือกันกับ
เพิ่นมัก 92
ว่าเทียบว่าคือกันกับเรียกรถข่อย 10นะ
ครับ
โอ
อ๋อมั้น
10มันก็อยู่จังซี่
งวด 10นะกระถึก
ครับ
ตัวนี้ก็เก้าหั่นนี่ท้าย
ครับ
ค่ะ
มันนี่
อืม
เรียกรถอยู่เฮือน
ค่ะ
ครับ
ตอนมันออก10นะ
โอ้
ครับกับ 19
เลข 10กระถึกว่าติ
เนาะครับเนาะบน 19เนาะครับเนาะ
เออเนก็109
อื
ครับ
ตัวนี้มัน
ม
ตัวใด4 เพิ่นมันหยังนี่ละ
อ๋อได้ถึงสามตัวถ้าตัดสื่อเนาะครับเนาะ
ก็เลยซื้อตัวกลาง
ครับ
ค่ะ
ก็ ถืกอยู่20-30 บาทนี่ล่ะบ่ได้ซื้อหลายเด้
เราบ่ได้ซื้อหลายเนาะตาเนาะแต่ว่ากะ
เด็กน้อยว่าให้ก็เลยบ่ได้ซื้อ
ฮะ
ครับอ๋อเพิ่นบ่อยากให้เล่น
หลาย
ครับ
บ่อยากให้เล่นการพนันพี่น้อง
เออ
นะคะให้ว่าบ่ให้เล่นการพนันขันอยากเสี่ยงโชคลาภกะ อย่าไปเอ็ดให้เจ้าของหมดหลายเอ็ดพอฟังเนาะตาเนาะ
อยากเสี่ยงนิดๆหน่อยๆไปซื่อๆบ่ เฮ็ดเพื่อฟัง
ที่เก้าอัน
ฮะ
ซื่อๆ
ที่เก้าเลขอันที่เก้าเลขอันเลขปอออกดีเนาะ
เลข
ครับ
ปอออกที่เรื่องนี้เนาะ
ไผ
ครับ
มันจะบอกคนติดกูจ้างคนหกนี่
อ๋อ
โอ้โห
ฮะอีหยังก็ยาย
เลขเก้า
ย่าน
โอ้เลขเป่า
อันที่เก้าเอาเป่าเรื่อยๆเนาะ
จ้า
มาออกที่เป่าเสาอีนี่
ยายว่ามันสิออก 66 บ่เพิ่นว่า
โอ
เอาหกหก้ว่าบัดนี้เนาะ
นะคะแม่นบ่ยาย
ครับ
คุณยายมักเลขตัวใด
เขาคือได้แล้วจะเอาหกหกนี่
เอา66 เนาะ
แน่คุณยายมา66
เพิ่นว่าเลขเป่าสิมา
ก็ที่เอา
เลขเบิ้ล
ก็ที่เอาเลขสามตัวก็ที่เอา966
อืมคุณยายสิเอาเก่า66กับ66บ่ยาย
966 966
เออ
เนาะ
แต่
แต่ว่า
สามตัว
ยายเนาะ
ข้อยบ่ได้ซื้อ
ละมักกันแห้งเลย
ครับ
หลายคือหมู่ได้
แห้งแล้วตัวนี้
สามตัวที่เอา
ซื้อเลข บ่เกินซอง
เลขเป่าเลย
ครับ
ตาปานบอกว่าบ่เล่นหลายนะคะ
966
9
เล่นพ่อฟังเอา
แบบที่ซื้อ 66
บ่เคยหมดเงิน
2992บ่
สามตัวมัน
หลายพอซื้อเป็นยาวว่า
เล่นนี่ดอกพวกนี้
ครับ
ซั่นเถอะบ่ได้ซื้อยาว
โอ้
สาธุปู่ย่า
อันคุณตานี่คันเอาก็เอาแค่
ซอยลูกหลานเด้องวดนี้เนาะยายเนาะ
เออให้เราตัว
9229 นี่บ่
เดี๋ยวสิเอาหัวหมู
เส้นแน่
คิดว่าสิ
งวดนี่
ให้เด้อ
ซื้อแต่ 92 ตัวเดียว
ให้คุณสามาโอ้
ตายาย
เอาเจ้าโอ้เอา92ตัวเดียว
เออ
กลับนำบ่นี่
หายเลขลูกหลานคิวก็ไม่
แต่
ครับ
สบายดี
ที่กลับไว้ก็คูณไว้อยู่คือเก่า
ให้มันดัง
อ๋อ
ครับ
ทั่วประเทศไทยเลยเนาะครับเนาะ
ต้อง 9229แล้วก็ไปกลับอีกเนาะ
ที่ได้หัวก็คักอยู่เลยเนาะ
ครับ
ทั้งเทิงทั้งล่างเนาะ
เออ
ทั้งบนทั้งล่าง
ตายายยายบัว
มันจัง
คัน
ต้องไป
สีแบบ
คูณได้คูณไว้
คักแท้บอกเลข
บ่
ตัว
ถือสาม
พลาด
เดียว
ตัวให้กับตาเด้อยายเนาะ
ขันจังสั้นจังบ่พลาดนะคะท่านผู้ชม
ครับ
เป็นแนวทางนะคะของคุณตาคุณตา
อย่าว่ามาพลาดตอน
เอาหกสบาย
ครับยายว่าเอา 66 สำบายเลยนะ
7557 อันนั้นแหละมันซื้อหลายเด้อห่านี่
ก็หายเลยเป่าแล้วนั่นแล้วก็
บอก
คุณตาเขามัก 92นะครับ
เลยเป่าแล้ว
อ๋อ
คุณตาเพิ่นมัก 92
ตาปานฝันแม่นได้พี่น้อง
มันเฮาบ่ได้คูณตอนนั้นก็ได้ซื้อเลย
ค่ะ ป้าเจ้าฝันแม่นกับบ่ไขความฝันให้ฟังจักเทื่อเนาะมาหลายหลบผิดเด้อเพิ่นจักมาเว้าให้ฟัง
เกียนสองหลังเกียนก็เก้าเลย
ฮะ
เกียนกับเก้า สองกับสอง
96 ก็ได้อันนี้
ครับ
บ่ เกวียนสองหลัง
ตียากเกียนก็เก้าหกก็ได้อันนี้
แต่เก่าคันฝันตื่นคันฝันตื่นโลดนั่นนี่นั่นเข้าอยู่แต่เก่า
ครับ โอ้ ฟันน่ะตื่นเลยนี่
บอกค่ะ
เลขจะเข้าเลยบ่ครับ
คันฝันตื่นเลยเฮาบ่ลืมว่าซั่นเถอะไป
ครับ
อ๋อคันฝันปุ๊บแล้วก็ได้ปั๊บแล้วก็จำได้เลย
เออ เฮาก็ตื่นเลย
ฝันหรือตื่นเลย ความฝันก็คือจำได้
นั่นแหละ
ความมั่นใจก็คือคิดว่าเข้าละตัวนี้ละ
คิดว่า
ค่ะ อันนี้คุณตาเพิ่นว่าเพิ่นฝันละได้เลยตื่นเลยก็ความ มันจำได้เนาะตาเนาะ
จังว่าหาใดก็คันฝันตื่นเลยจังสิคิดว่าสิเข้า
บ่พลาดบ่ครับโหคิดว่าจะเข้า
เลข
อ๋อ
ครับ
คันฝันแนวนี้
คันฝัน
แต่คุณตามัก92เด้อครับเด้อ
คันฝันลืมนั่นบ่เข้าคันฝันลืม
9229 ครับ
อืม
แต่ว่าคันฝันตื่นจือแนวนี้นั่นว่าสิ เข้าอยู่
อันนี้เขา
แสดงว่าฝันก่อนสิแกล้งบ่ครับ ก่อนสิแจ้งเลยบ่ครับเนี่ย
เออ ขอนที่แจ้งอยู่
ครับฝันแล้วก็ตื่นเลย
ก็ลุกมาสานสวิง
ครับ
ฝันจื้อได้ <laughs> เขาเอิ้นว่าฝันจื้อนี่เลขสีเขาเพิ่น
ครับ
นะคะ คุณตาเพิ่นว่าถ้าฝันแล้วจื้อได้คือว่าเลขมันสิเขามันสิได้
มันจะเลขอันผู้ใดปานพันบ่
ฮะ
มีแต่เลขเป่าเด่น
โอ
ยังว่า
บอก
้ครับ
อีนั่นมันตีความฝันข่อยนั่นถามอยู่เรื่อยนั่นแหละยาม
เลขเป่าเด้ ผู้ชายสองคน
ครับ
ใดก็ได้
ว่าจะได้ตา
ถามความฝันได้ไดผมว่า
อ๋อ ตาฝันแบบใดเพิ่นมาถามประจำเนาะครับเนาะ
มันตีเอาเองเขา
อืม
แต่บอกเขาว่าฝันนั่นนั่นนั่น
แค่บอกว่าฝันเพิ่นกะเตียวเลย
ครับ
เขาเคยถือเคยซื้อเขาตีเอา
ครับ
แสดงว่าเพิ่นฝันแม่นเนาะ นะคะ
คุณตานี่ฝันแม่นคนตีก็แม่นมันก็เลยถูก
แต่ว่าคุณตาเพิ่นบ่ได้ซื้อหลายเด้เพิ่นซื้อพอฟังซื่อๆนะคะท่านผู้ชมมื้อนี้เฮาก็
<laughs> มันต้องประกอบกัน ครับ
ซื้อพอฟังซื่อๆ
ไทย
ครับ
ให้เบิ่งเล่าให้ฟัง
อันซื้อเลขเป่าแล้วกันว่าสร้างก็
ฮะ
ยายเห็นมาเกตเป๋า66เพิ่นว่า
ฉันจะเอา 66 55
ยายบัว
ครับ
อิหยังก็ยาย
66
66หรือ 55 บ่
เกียนก็หกแล้วเกียนก็หกแล้วเกียนสองครั้งสองครั้ง
อ๋อ
อ๋อ
เกียนหกเด้อเกียน
เขียนกับ6 ค่ะ คุณยายยังมัก
ว่า
ยาย
ตัวเก่านะคะท่านผู้ชม
ยายตีเกียนเป็นหกเด้อครับแต่บ่ตีเกียนเป็นเก้า
ใครดอกไทยมีเงินซื้อหลายอยู่ใครอยู่
ครับ
โอ้ยกับบ่มีทุนคือกันละหาเงินเติมน้ำมันตา เนาะยายไปใส่มาใส่น้ำมันแพงแพงอยู่นะคะ
สรุปแล้วตามักตัวเดียว9229
เออมักเท่านั้นเลข
อ๋อ ครับมักเท่านั้นเนาะครับเนาะขอให้โชคๆมันๆเด้อครับเด้อ
คุณตาเน้นๆนะคะท่านผู้ชม 9229นะคะเอา ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะคุณตาปานนะคะ เพิ่นเป็นคนค่อนข้างฝันแม่นนะคะก็หลายคนที่ถามความฝันจากคุณตาและเพิ่นตีตัวเลขโชคลาภเพิ่นกระถืกนะคะท่านผู้ชม เมื่อนี้แอดกะเลยได้นำคลิปความฝันของคุณตานะคะซึ่งไปตรงกับตัวเลขธูปของคุณแม่บัวคุณยายบัวนะคะ สำหรับเพิ่นก็ว่าเพิ่นมักอยู่แล้วเลขเก้านะคะเพิ่นก็เลยยอมเล่าให้พี่ให้น้องฟังนะคะท่านผู้ชม เอาเป็นว่าเป็นความฝันเป็นตัวเลขแนวทางของคุณตาปานนะคะคุณตาฝันแม่นเนาะพี่น้องเนาะ ฝากไว้เป็นแนวทางนะคะในงวดวันที่16มิถุนายนพ.ศ. 2565นะคะ ขอบคุณทุก กำลังใจนะคะขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะโชคโชคมันมานะคะ สวัสดีค่ะ